สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับผม วันนี้ก็มาเจอเรือ อันนี้ไม่แน่ใจว่าบรรทุกอะไรมานะฮะ น่าจะเป็น สินค้าพิเศษนะครับ เพราะว่า ต้องใช้เครนเรือในการจับลงนะครับ ไม่สามารถที่จะ ใช้ เครนหน้าท่า ที่ยื่นปั้นจันออกมาจับได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ มีน้ำหนักเยอะนะครับ น้ำหนักเยอะแล้วก็ความยาวของสินค้าก็ เป็นสินค้าที่ยาวนะครับ มีเดี๋ยวจะมาเทียบตรง ท่าเทียบตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีนายท่า มารอรับเรืออยู่แล้วนะครับ บางทีก็จะเป็นพวก กังหันลม ใบพัดเครื่องบินอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เข้ามา แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าลำนี้จะ บรรทุกอะไรเข้ามานะฮะ นี่จะสินค้าทั้งหมดก็จะอยู่ใน ระหว่างเรือนะครับ ใต้ท้องเรือทั้งหมดเลย ดูจากมุมมองตรงนี้ ในกล้องไม่รู้ว่าชัด หรือเปล่านะครับ ลูกเรือ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ อยู่บนเรือ ถ้าเทียบกับขนาดความใหญ่ของเรือแล้ว เริ่มดันแล้วครับ ตอนนี้เรือทัก ครับ เรือทักทำการดันหัวนะครับ อีกลำก็ดึงเบาๆตอนท้ายครับ ใช้เวลาอยู่สักพักนะครับ ประมาณ 2-3 นาที เดี๋ยวจะดันกาบข้างเรือไปเทียบ พร้อมกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่วง หัวเรือนะครับ หัวเรือก็จะมีเรือทัก คอยดันหัวเรืออยู่ นะ แล้วก็ท้ายจะดึงนิดหน่อยนะครับ เชือกตึงนิดหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมา ต้องบอกตรงนี้ก่อน หาสาระความรู้จากที่ ช่องตรงนี้ก็ต้องขออภัยบอกผ่านไปก่อนนะครับ ผมแค่ นำภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ มาฝากเพื่อนๆ แล้วก็อธิบายตามความเข้าใจของผมนะฮะ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วย ครับ ถ้า หลักการเป๊ะเป๊ะนี่คง ต้อง บอกเพื่อนๆว่า ไปที่อื่นดีกว่านะครับผม นี่ผมแค่มีโอกาส ได้มาสัมผัส แล้วก็เห็นเรือแปลกๆใหม่ๆตรงนี้เก็บภาพมาเลย ฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่า เรือบรรทุกสินค้าแต่ละอย่างที่เข้าเทียบ ที่ท่าเรือนี่เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ช่วงท้ายของเรือก็จะมี ห้องพัก ลูกเรือ นะครับ ห้องทำงานสะพานเดินเรือห้องกัปตัน อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ทั้ง ห้องครัวห้องควบคุมเครื่องยนต์ต่างๆนะฮะ สินค้าที่มากับเรือส่วนใหญ่ก็อยู่ใต้ท้องเรือทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> รถ เผื่อ มันสินค้าที่มีความเสียหายง่ายนะฮะ เพื่อลดการโดนแดดโดนฝนอะไรพวกนี้ต่างๆเลยครับ โอ้ลมแรงเลยฮะ เดี๋ยวใช้เวลาประมาณสักพักนะครับ ประมาณสัก20กว่านาที ลำนี้ก็ เทียบ ข้าวเทียบประกบข้างเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ขึ้นเชือกหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น กับ นำเรือ นะครับบรรทุกสินค้า ที่มีขนาดใหญ่นะครับ สินค้าพิเศษต่างๆนะครับ เข้ามาเทียบ เดี๋ยวในช่วงที่ขึ้นเชือกแบบนี้เรือทักก็ยังประกบนะครับ เดี๋ยวให้ขึ้นเชือก หัวท้ายให้เสร็จก่อน ถึงจะ ปลดเชือกที่ดึงเรือออกนะครับ ตัวนี้เครนบนเรือนะครับ สามารถยกสินค้า ทั้งโหลดและดิชาร์จ ขึ้นเรือเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เครน หน้าท่านะครับ เครนที่ปั้นจัน สูงๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันลำหน้าครับ มีลำแบบไหนเข้ามาอีก จะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสาระช่องนี้ไม่มีนะเพื่อนๆ แค่เก็บภาพบรรยากาศเรือให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ยาวๆกันไปครับผม แล้วพบกันครับ